สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องฮักบ้านนา Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่กิฟก็จะชวนมาทำส้มตำปลาร้านะคะ เริ่มแรกนะคะก็จะใส่กระเทียมลงไปก่อนนะคะ กระเทียมใส่ไป ห้าถึงหก กลีบนะคะ อ่า ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็พริกชี้ฟ้าแดง เจ็ด เม็ดนะคะ หรือว่าใครชอบแซ่บกว่านี้ก็ใส่เยอะกว่านี้ได้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบแซ่บแบบพอดีก็ตำให้ละเอียดนะคะ โอเคค่ะ จากนั้นก็จะใส่ถั่วฝักยาวนะคะ อันนี้จะเป็นถั่วฝักยาวลายนะคะ แม่สามีปลูกไว้ที่หน้าบ้านนี้เองนะคะ ปลอดสารพิษนะคะ ก็จะหั่นเป็นท่อนแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ตำพอแหลกนะคะ พอให้บุบนิดๆหน่อยๆนะคะ ไม่ต้องถึงกับเหลียกมากนะคะ เรียบร้อยนะคะ ก็จะใส่มะเขือเทศนะคะ ก็จะใช้มะเขือเทศหนึ่งลูกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศที่ปลูกที่บ้านเองเหมือนกันนะคะ ส่วนมากที่บ้านนี้จะปลูกผักกินเองนะคะ ปลูกกินเองด้วยขายด้วยนะคะ ขายเป็นหลักเลยนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำมะนาวลงไปนะคะ มะนาวสดๆเลยค่ะ ก็บีบน้ำลงไปเลยค่ะ ใส่เปลือกไปด้วยเนาะ ก็จะได้กลิ่นหอมแล้วก็มันก็จะเป็นสีสันให้ส้มตำของเราด้วยนะคะ ก็จะใช้อยู่สองลูกนะคะ เพราะว่าเป็นลูกเล็กเนาะ ถ้าลูกใหญ่ ก็อาจจะใส่แค่ลูกเดียวนะคะ พอใส่น้ำมะนาวแล้วก็เติมน้ำตาลปี๊บลงไปนะคะ ใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ผงชูรสนะคะ ขาดไม่ได้นะคะ หนึ่งช้อนเล็กนะคะ หรือว่าประมาณครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็น้ำปลานะคะ ก็จะใส่ไปสองเหยาะนะคะ บีบขวดนิดนึง หรือว่าประมาณหนึ่งช้อนแกงของเราเลยนะคะ จากนั้นก็น้ำปลาร้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำปลาร้าเชฟไพฑูรย์นะคะ กลมกล่อมอร่อยดีนะคะ แม่กิฟชอบมากนะคะ ก็จะใส่ไปสองทัพพีเล็กนะคะ ก็ประมาณ หก ช้อนโต๊ะได้นะคะ แล้วก็ทำการตำให้น้ำตาลปี๊บละลายดีก่อนนะคะ ก็ตำๆคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันก่อนที่จะใส่เส้นมะละกอลงไปนะคะ จากนั้นนะคะก็จะใส่เส้นมะละกอลงไปเลยค่ะ อันนี้จะเป็นมะละกอสับนะคะ ชอบเส้นสับมากกว่าเส้นขูดเนาะ มันจะกรอบกว่านะคะ ใส่ไปหมดเลยค่ะ อันนี้จะเป็นหนึ่งลูกเล็กนะคะ พอใส่ทุกอย่างครบแล้วนะคะ แล้วก็ตำให้เข้ากันได้เลยนะคะ ตำๆคนๆนะคะ อืม กลิ่นหอมมากเลยนะคะ หอมกลิ่นปลาร้าแล้วก็น้ำมะนาวนะคะ ชอบกินส้มตำมาก โอเค เดี๋ยวขอชิมรสนิดนึงนะคะ อืม เส้นกรอบนะคะ อืม รสชาตินัวกำลังดีนะคะ ขาดปูไปหน่อยนะคะ <laughs> ไม่มีปูดองเนาะ พอเสร็จแล้วนะคะ ก็จะตักใส่ถาดกันเลยนะคะ ใส่จานก็ได้นะคะ ก็จะใส่ได้ หนึ่งถึงสอง จานนะคะ อันนี้ใส่ถาดก็จะดูเหมือนเยอะนะคะ ที่จริงไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ลูกเล็กนิดนิดเดียวเอง ก็ใช้ทัพพีเกี่ยให้ดูสวยงามนิดนึงนะคะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ โรยถั่วดินคั่วลงไปนะคะ หอมมากๆเลยนะคะ มาค่ะ แม่กิฟก็จะชิมให้ดูนะคะ กินก่อนใครเลยนะคะ อืม เส้นกรอบอร่อยนะคะ ปลาร้านัวๆนะคะ ปลาร้าเขาอร่อยอยู่แล้วแหละ <laughs> แล้วก็แค่มาปรุงเพิ่มนิดหน่อยนะคะ อืม คำโตๆเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวชิมเสร็จแล้วก็จะไปกินกับแม่ แม่รออยู่ข้างหลังแล้วค่ะ <laughs> อืม หอมน้ำปลาร้าหอมมะนาวมากๆเลยนะคะ อืม แซ่บมากนะคะ พอดีว่าตอนที่ตำส้มตำนะคะ ก็จะมีเสียงเด็กๆนะคะ เสียงดังมากๆเลยนะคะ ก็เลยมาอัดเสียงใส่ทีหลังเอานะคะ อืม วันนี้นะคะ แม่กิฟก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ หรือว่าแสดงความคิดเห็นติชมได้นะคะ แม่กิฟก็จะนำไปปรับปรุงพัฒนาต่อไปนะคะ วันนี้แม่กิฟก็จะขอตัวไปก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บาย <laughs>